มาพูดถึงนางเอกคนแรกในชีวิต
อ่าครับ
เฌอปรางเป็นยังไงลูกได้ร่วมงานกัน รู้ไหมเดี๋ยวนะ รู้จักมาก่อนไหมเออ
รู้จักมาก่อนอยู่แล้วตั้งตั้งแต่ยุค
อืม
บี เอ็น เค เมื่อใหม่ๆก็ก็ตอนนั้นผมก็อยู่ไทยอยู่แล้วผมก็รู้เรื่องช่วงอะไรนะ
อื ม ครับ
ช่วง Fortune Cookie อ่ะที่มันมันดังมากอ่ะก็เคยเห็นเชอมาก่อนแล้วก็แบบเป็นเป็นคนเดียวที่ตอนผมไป
อืมอืม อืม อืม
cast อ่ะเป็นคนเดียวที่ผมแบบอ๋อจำได้
อ่ารู้จัก
แล้วรู้จักผมเลยแบบอาจจะมีความเขินมากกว่าปกตินิดนึงตอนนั้นอ่ะใช่ใช่ใช่จริง
เหรอเหรอเออ
ๆ
อ่า แต่พอได้ร่วมงานกันเป็นยังไง
เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จริงจังเนาะตอนตอนทำงานอ่ะแต่ว่าเขาเป็นคนที่น่ารักมาก
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
จริง ๆ เขาเป็น nice มาก เป็นคนที่ชอบดูแล เขาได้ช่วยผมเยอะเพราะว่าเราจริงๆเราเราคิดคล้ายกันมาก แล้วเราเราคลิกกันได้แบบเร็วพอสมควรผมถือว่าผมโชคดีมากที่นางเอกเรื่องแรกคือคนที่เป็นเขาจริง
อืม อืม เป็นเขา เราเคยเจอเหตุการณ์เดียวกับซีรีส์ที่เราเล่นไหม
ๆ จากเพื่อนเป็นเป็นแฟนเหรอครับ
ใช่
เคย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 
ความรู้สึกมันเป็นยังไง
ตอนแรกมันก็มีความแบบระแวงแหละเพราะว่ามันเป็นกลุ่มเพื่อนเลยแล้วเราก็กลัวเพื่อนจะจะแตก
อืม อืม
ผมไม่ชอบการแบบรู้สึกแล้วเราเราเก็บไว้อะ
อืม
เมื่อก่อนผมก็เป็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือถ้าเกิดเราเราทำได้เราก็ควรทำเลยเราควรแบบ
อืม
ปล่อยให้ตัวเองรู้สึกสิ่งที่เราอยากรู้สึก
อืมอืม
แล้วก็ได้คุยกับเขาได้คุยกับเพื่อนทุกคนว่าแบบ
อืม
make sure ว่าทุกคนโอเคนะ
อืม
แล้วเราบอกเลยก่อนคบกันว่าแบบถ้าเกิดเราเลิกกันอะทุกคนต้องยังโอเคกันอยู่นะ
ต้องกลับมา หมายถึงว่าต้องเป็นเพื่อนกันได้นะ
ต้องยังเป็นเพื่อนกันได้นะ เราจะเราจะ agree เลยว่าอันสิ่งนี้จะไม่ทำให้แก๊งเราแตก